เอาละครับคุณผู้ชม งานนี้ต้องมีเลือดตกยางออกแน่เลยครับ ก็ปัญหาการทะเลาะวิวาทในหมู่วัยรุ่นมันชักจะแย่ลงไปทุกทีเลยนะครับ แล้วแก๊งนี้จะไปก่อกวนกับใครที่ไหนอีกพ่อคุณเอ้ย นั่นไง หัวหน้าแก๊งชัดๆแบบนี้ต้องเป็นพยานช่วยกันครับ
ตามหลักของกลุ่ม ของเรากลุ่มอื่นเขาก็ ขุดไปแล้วเนาะเพราะห้องเราก็ถือว่า2กลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งเขาก็ได้เตรียมแล้วกลุ่มเราก็วันนี้ก็ถือว่าเราต้อง เตรียมอุปกรณ์อะไรเรียบร้อยที่จะไปขุด ห่อข้าวอะไรเรียบร้อยนะครับ
พร้อมแล้วครับ
น้ำพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว ขาดอย่างเดียวน้ำใจ
อ้าว ตกลงไม่ได้ไปตีกันที่ไหนหรอครับ แล้วทำไมไม่บอกกันแต่แรก ว่าจะไปขุดตอไม้ เล่นเอาสักความดันขึ้นเลยคุณพ่อเอ้ย เอาอย่างนี้แล้วกันครับคุณผู้ชมครับคณะครูนักเรียนที่นี่เขามีดีกันมาอวดครับ ที่นี่คือโรงเรียนบ้านตาสุด ตั้งอยู่ที่ตำบลจะกงอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 จังหวัดศรีสะเกษนั่นไงล่ะครับ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย
โรงเรียนบ้านตาสุดเป็นโรงเรียนดีประจำตำบลที่ดำเนินการจัดการเรียนรู้มุ่งสู่งานอาชีพ ยึดหลักตามรอยพ่ออยู่อย่างพอเพียง เขาบอกว่าที่นี่มีการทำเฟอร์นิเจอร์จากรากไม้ โดยฝีมือของน้องๆกลุ่มนี้ล่ะครับ
นำตอมาประดิษฐ์เป็นโต๊ะหรือเป็นโต๊ะหมู่บูชาอะไรแบบนี้ค่ะ
รู้สึกดีครับที่ได้มาทำงานและมีประสบการณ์ในชีวิตครับ
เหนื่อยไหม
ไม่ครับ
จริงๆ เอาจริง
ไม่เหนื่อยครับ
ได้เรียนห้อง ได้สัมผัสกับธรรมชาติค่ะ
ไปหน่อยแต่ว่าก็ไปทำเครื่องมันได้ เข้าใจไหมครับเราจะใช้ตอใหญ่ที่เราเตรียมกันไว้เนี่ยไปผ่าแต่ตัวนี้เราจะไปทำเครื่องประกอบไม่ว่าขาไม่ว่าพนักพิงต่างๆนะ
จากการที่โรงเรียนตาสุดแห่งนี้มีสภาพแวดล้อมมีสถานที่ที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมอาชีพที่หลากหลาย เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนได้ศึกษาและฝึกทักษะ โดยลงมือปฏิบัติจริง และมีวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น นั่นคือรากไม้กิ่งไม้ต่างๆ จึงเป็นวัตถุดิบที่มีคุณค่า สามารถนำมาประดิษฐ์เป็นของใช้เพิ่มมูลค่าได้มากมายเลยล่ะครับ
การใช้งานของมีคมต้องระมัดระวังมากๆเลยนะครับ นะโอเคเนาะลงมือได้นะครับ เยี่ยม น่านะ
ร่มรื่น
บักเรงบักเรงเลย เป็นกำเลยเขาน้องกรอย
เพื่อนๆถ้าอยากให้เสร็จเร็วกว่านี้ต้องมีความสามัคคีขยันแข็งแข็งกันมากกว่านี้ เดี๋ยวเราไปตักน้ำให้เพื่อนๆดื่มนะครับ
ทำอะไรของมันวะ เพื่อนเราไปทำอะไรวะนานจัง
ไม่รู้สิ
งั้นเดี๋ยวเราไปตามเอง
อย่าไปนานนะ
โอ้โหนี่เราว่ามาเอาน้ำของแก
ครับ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 อากาศมันเย็นดีนอนี่พอนอนเนี่ย
นั่นไง การกินแรงเพื่อนแบบนี้ไม่ค่อยดีเลยนะครับ อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างซะเลยทีเดียว
ช่วยกันเราระวังอ้าว
กันตัวพลาง เพื่อนๆนี่เจอแล้ว
เจออะไร
น้ำใจ
มุกเก่า
นั่นไง ไม่ช่วยเพื่อนแล้วยังปล่อยมุกแป๊กอีกต่างหากนะครับ
ที่เราไปขุดมาแล้วก็มานำมาล้างแล้วก็เราก็จ้างช่างมาผ่าให้นะครับเมื่อผ่าเสร็จแผ่นกระดานที่เรามาก็ยังไม่เรียบดีก็ต้องอยู่ในกระบวนการที่เราต้องใส ให้เรียบร้อยก่อนนะครับใสเสร็จก็จะ ใสด้วยกบใสไม้กบไฟฟ้านะครับแล้วก็จะขัดด้วยเครื่องขัดแบบสายพานนะครับ
เขาบอกว่าให้โรงเรียนเป็นสถานที่ ฝึกนักเรียนเพื่อใช้ทำมาหากิน ก็คือสามารถไปประกอบอาชีพได้ เพราะนั้นโรงเรียนบ้านตาสุดเป็นโรงเรียนหนึ่งที่ เข้าโครงการโรงเรียนดีประจำตำบลก็ได้สนองนโยบายโดยการ ให้ลูกๆนักเรียนนั้นฝึกทักษะ การมีงานทำ
สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเขาทำงานแล้วเขามีความมุ่งมั่น คือเขาไปแล้วผมมั่นใจเลยครับว่าเอาชีวิตรอด เพราะเขาได้ทักษะชีวิตที่ feedback กลับมานะครับหรือว่าที่เราเห็นก็คือ จะได้รับคำชมนะครับไม่ว่าไปทำงานในจังหวัดเราอย่างนี้ หลังจากขัดเสร็จด้วยกระดาษทรายขัดมือแล้วก็เป่าหรือว่าเช็ด ชิ้นงานให้เรียบร้อยนะครับเพื่อทำชิ้นงานให้แห้งเลยครับต้องแห้งสนิทนะครับหลังจากนั้นเคลือบผิวด้วยยูริเทนนะครับด้วยยูริเทนหรือว่า เราอาจจะพ่นเอาก็ได้หรือทาก็ได้นะครับแล้วแต่กรณีนะครับ
การทำเฟอร์นิเจอร์จากรากไม้ของที่นี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถนำไปจำหน่ายทั้งในโรงเรียนและออกไปจำหน่ายในชุมชนในโอกาสต่างๆงานนิทรรศการการแข่งขันระดับประเทศกวาดรางวัลมามากมายเลยนะครับ
ก็เป็นลูกหลานบ้านตัวเองบ้านเจ้าของก็อยากสนับสนุน
อืม
โรงเรียนบ้านเจ้าของ
เป็นไงดีไหมผลงาน สวยไหมครับ
สวย
ผลประโยชน์อีกอันหนึ่งที่นักเรียนได้รับก็คือการมีรายได้ระหว่างเรียน นักเรียนสามารถที่จะ ลดภาระของผู้ปกครองโดยการทำกิจกรรมเฟอร์นิเจอร์จากรากไม้แล้วก็สามารถที่จะนำไปจำหน่ายแล้วก็เอามาแบ่งปันผลกำไรหลังจากหักต้นทุนแล้วมีกำไรก็มาแบ่งปันกันเพื่อลดภาระผู้ปกครองทำให้ผู้ปกครองนี่ พึงพอใจในกิจกรรมนี้เป็นอย่างมากครับ
การที่นักเรียนได้รับความรู้จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในแบบนี้ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และขยายผลไปสู่ผู้ปกครอง ชุมชน เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ชุมชนมีงานทำมีรายได้เพิ่มขึ้น เป็นการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันทั้งของตนเอง และเป็นแบบอย่างให้กับชุมชนได้เป็นอย่างดี แล้วพวกเราจะไม่กดไลค์ได้ไงล่ะครับ ท่านผู้ชม
โรงเรียนบ้านตาสุด
การศึกษาพัฒนาชีวิตให้ทุกคนมีสิทธิ์อยู่ดีกินดี ความรู้มีอยู่ที่นี่ที่โรงเรียนดีประจำตำบล อยู่ใกล้บ้านไปมาสะดวกทั้งครูศิษย์พี่น้องประชาชน ร่วมแรงร่วมใจจนบังเกิดผลเป็นมาตรฐานสากลสถานศึกษาชั้นนำ ทั้ง7,000 ตำบล